สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกันกับจเด็จมือทองนะครับผมนะฮะพรีวิวฟุตบอลในค่ำคืนนี้นะครับผมนะขอนำคุณผู้ชมนะครับผมนะเข้าสู่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมนะวันนี้ต้องบอกเลยครับคุณผู้ชมครับนะ Boxing Day กลางสัปดาห์นะครับผมนะมีรายการให้ได้ติดตามนะครับผมนะหลายรายการครับคุณผู้ชมครับนะบิ๊กแมตช์ในค่ำคืนนี้ก็จะมีอาร์เซนอลนะครับที่พบกับทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับผมนะแต่ในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับเจเด็ดเนี่ยจะหยิบยกขึ้นมา 1 รายการนะครับตี 2:30 นาทีครับคุณผู้ชมครับนิวคาสเซิลนะครับทีมอันดับ 5 ของตารางนะครับผมนะฮะเปิดบ้านนะครับผมนะต้อนรับวูฟแฮมตันทีมอันดับ 17 ของตารางครับคุณผู้ชมครับต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่าทั้ง 2 ทีมนี้นะครับผมนะมีแรงผลักดันนะครับผมนะพอสมควรครับคุณผู้ชมครับทางด้านของนิวคาสเซิลครับคุณผู้ชมครับก็ต้องการรั้งอันดับ 5 เพื่อที่จะไปยึดพื้นที่อันดับ 4 จากเชลซีครับคุณผู้ชมครับที่มีแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมนะไล่บี้มาติดๆครับคุณผู้ชมครับส่วนทางด้านของวูฟแฮมตันเองนะครับผมนะเป็นทีมที่หนีจากการตกชั้นครับคุณผู้ชมครับนะที่มีคะแนนนะครับผมนะพอๆกับทางด้านของอิปสวิชทาวน์แล้วก็เลสเตอร์ซิตี้เลยครับนะฮะบทวิเคราะห์จะเป็นยังไงมารับฟังกันครับในการพบเจอกันมาครับคุณผู้ชมครับในปี 2024 นะครับผมนะต้องบอกตรงนี้เลยครับคุณผู้ชมครับว่าทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับผมนะจะเป็นฝ่ายได้ชัยในบ้านของตัวเองนะครับผมนะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับนะไปเล่นในบ้านของวูฟแฮมตันนะครับคุณผู้ชมครับก็ได้ชัยมาทั้ง2นัดนะครับฟอร์มการเล่นตอนนี้ของนิวคาสเซิลครับคุณผู้ชมครับค่อนข้างจะดูดีนะครับผมนะ5นัดหลังสุดของเขาครับคุณผู้ชมครับทำผลงานได้ดีนะครับผมนะได้ชัยมาโดยตลอดนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือนอกบ้านครับนัดล่าสุดครับคุณผู้ชมครับนะศึกฟุตบอล FA ครับนะครับก็ได้ชัยในบ้านของตัวเองจากบรอมลีย์นะครับผมนะด้วยสกอร์3-1ครับคุณผู้ชมครับนอกนั้นก็ได้ชัยจากอาร์เซนอลมาด้วยนะครับผมนะในศึกคาราบาวครับนะครับได้ชัยจากท็อตแนมฮอตสเปอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมนะแอสตันวิลล่านะครับผมนะรวมถึงทางด้านของอิปสวิชทาวน์ด้วยนะครับผมนะถือว่าเป็นผลงานที่ดีพอสมควรนะครับส่วนทางด้านของวูฟแฮมตันครับคุณผู้ชมครับนะต้องบอกตรงนี้เลยนะครับผมนะว่าวูฟแฮมตันเนี่ยช่วงนี้นะครับผมนะเริ่มคืนฟอร์มกลับมานะครับไม่ว่าจะเป็นในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมนะศึกฟุตบอล FA ครับคุณผู้ชมครับนะฮะ ทางด้านของวูฟแฮมตันเนี่ยครับจะไปพ่ายกับทางด้านของ Nottingham Forest เพียงแค่นัดเดียวใน 5 นัดหลังสุดนะครับผมนะฮะเมื่อคืนนี้หากใครได้ดู Nottingham Forest นะครับคุณผู้ชมครับนะฮะรายการนี้นะครับผมนะเจเด็ดก็มอง Nottingham Forest ไปด้วยนะครับเจ้าป่าของเราครับคุณผู้ชมครับยืนหยัดในบ้านได้สมบูรณ์แบบนะครับผมนะฮะส่วนฟอร์มการเล่นของวูฟแฮมตันที่เล่นนอกบ้านครับคุณผู้ชมครับ3นัดล่าสุดมานี้นะครับผมนะเป็นการได้ชัย2เสมอ1ครับนะฮะแล้วก็อีก2นัดต่อมาพ่ายกับทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผมนะฮะแล้วก็เอเวอร์ตันครับคุณผู้ชมครับฟอร์มก็ยังถือว่ายังกระท้อนกระแท่นอยู่นะครับผมนะยังเอาแน่นอนอะไรไม่ได้ครับในเรื่องของความพร้อมครับคุณผู้ชมครับต้องบอกตรงนี้ว่านิวคาสเซิลนะครับผมนะค่อนข้างจะดูดีกว่าเยอะครับคุณผู้ชมครับนะตัดปัญหาตัวเจ็บได้ครับคุณผู้ชมครับนะเพราะตัวหลักๆเนี่ยได้ลงครบนะครับผมนะส่วนทางด้านของนิกโป๊ปนะครับผมนะมือกาวมือหนึ่งของนิวคาสเซิลเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับตัดปัญหาตรงนี้ทิ้งไปได้เลยนะครับผมนะเพราะว่าน่าจะกลับคืนฟอร์มได้ค่อนข้างจะดูดีละนะครับตัวนี้เจ็บมาค่อนข้างจะนานแล้วครับคุณผู้ชมครับนะฮะส่วนทางด้านของวูฟแฮมตันครับคุณผู้ชมตัวเจ็บก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับฟอร์มกระท่อนกระแท่นครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมบอกเลยนะครับผมนะว่า3ประสานของนิวคาสเซิลนะครับอย่างกรอดอนอิซักนะครับผมนะเมอร์ฟี่ครับคุณผู้ชมครับนะค่อนข้างจะเจ๋งนะครับเป็นตัวนักเตะที่มีคุณภาพนะครับผมนะของนิวคาสเซิลด้วยนะครับวันนี้ครับคุณผู้ชมครับนะจะเด็ดนะครับผมนะฮะคิดว่ามองนิวคาสเซิลนะครับผมนะฮะค่อนข้างจะโอเคกว่านะครับผมคุณผู้ชมครับนะทัศนฟุตบอลของเจเด็ดมือทองในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับนะฮะ นิวคาสเซิลเก็บกระเป๋าเดินทางไปเที่ยวได้เลยครับคุณผู้ชมครับอร่อยแน่นอนครับ สำหรับรายการอื่นครับคุณผู้ชมครับบิ๊กแมตช์คืนนี้ของพรีเมียร์ลีกนะครับก็จะมีอาร์เซนอลนะครับที่พบกับสเปอร์นะครับผมนะแล้วก็ทางด้านของบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับผมนะก็มีอีกหลายรายการครับคุณผู้ชมครับสามารถเข้ามารับทราบนะครับผมคุณผู้ชมครับนะข้อมูลข่าวสารนะครับผมนะกีฬาฟุตบอลในค่ำคืนนี้ได้นะครับผมนะในบ้านเขียวของเจเด็ดครับคุณผู้ชมครับไม่ยากครับคุณผู้ชมครับนะฮะช่อง TikTok นะครับผมนะสามารถปัดขวาดูที่หน้าช่องได้เลยครับคุณผู้ชมครับนะฮะส่วนช่องแดงครับคุณผู้ชมครับนะฮะก็สามารถดูที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้เจเด็ดขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ